โอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้อง น่ากินไหมทุกคน มาจ้าทุกคน วันนี้ข้าวผัดไข่ยั่วๆ นะจ๊ะ มาทำด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวผัดจ้าพี่น้อง ข้าวผัดจากข้าวเหลือๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแนวกิน กินง่ายๆ จ้า ก่อนอื่นเฮาก็เปิดกระทะเลยจ้าพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืช ก็สิเบิดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ทุบกระเทียมเลยจ้าพี่น้อง ก็สิบังแหน่จักหน่อย ทำง่ายๆ ในแบบของเราจ้าพี่น้อง ใส่ลงไป ซอย ใส่เข้าไปจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ไข่จ้ะ โอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้อง ก็เลยสิเป็นไข่ต้ม ข้าวผัดไข่ล้นๆ ไปเลย คนไข่แบบนี้เลย แครอทจ้ะ เพิ่มสีสันเด้อทุกคน ใส่ไป คน ใส่ให้สวยงาม ใส่ข้าวลงไป ซอสปรุงรส เอาให้ทั่วๆ ข้าว แต่ไม่ได้ใส่เยอะมาก เดี๋ยวเค็มจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลของเรา หนึ่ง สอง สาม จะไม่ทำหวานมาก ทำข้าวให้เขาหลุดออกจากกันเด้อทุกคน ชูรสครึ่งช้อนชา พอมีรสชาติ ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ ซอสปรุงรสเข้าไป เคาะลงไป ใส่เยอะๆ ใส่เกลือ ไม่ต้องใส่ซอสแล้ว เดี๋ยวมันจะแฉะ เฮ้ย น่ากินเลย ลงไป ตามด้วยผักชี ชึบ มิกมิกเข้าไป คุเล่เข้าไปทุกคน เป็นไงสีสัน น่ากินไหมทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่จานเสิร์ฟเด้อทุกคน ทำง่ายๆ นี่ อัดอย่างนี้เลย ถ้าใครมีถ้วยสำหรับทำซุปก็สวยดี นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม ซีกหนึ่ง ต้นหอม ขาดไม่ได้คือแตงกวา แตงกวาเยอะๆ นี่ เสร็จแล้วค่ะ